คุณเตี้ยจะไปใส่อ่ะ ไม่ใช่เพิ่นแล้วเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าพี่น้องคุณหนาคุณตาจากน้อยบ่จ้าฉากตั้งหลังนี่โอ้ยนี่เถียงนะ บ้านทงไอ้อ้วนควายดอนเขาจ้าเมื่อนี้กสิพาพี่พาน้องเขามาต้อนรับสมาชิกใหม่กับไอ้อ้วนควายดอนแล้วกับเป็นตัวแรก อยู่ในคลิปพร้อมของช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าลอกให้ว่าเป็น ตัวแรกของคอก ของหมู่บ้านน้ำจ้าเป็น ควายที่มีชื่อเสียงอีกระดับหนึ่งคือกันจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันจ้าว่าลูกเราโตใหญ่มุกส่ำใดจ้า โอ้ยหวัดดีค่ะไอ้อ้วน
สวัสดีครับ
โถโถโถ พี่น้องจำได้บ่ ควายแม่นี่ตัวใดเอา นี่ก็คือนางเตี้ยเด้อจ้านี่ นางเตี้ยออกลูกแล้ว
พูดละให้นะพูดละ
นางเตี้ยออกแล้วได้ตัวผู้คือตัวแม่ไอ้อ้วน
ตัวแม่
ตัวแม่ว่าสั่นจ้าเดี๋ยวเราสิตื่นเขาเขาต้องถอยก่อน พูนลูกเรากลับไปนอนอยู่พูน
ออกว่านี่คือตัวใหญ่แท้
สวนคัก ป้าดลูกควายน้อยจังเลยว่าโพดแต่ปะเอาเอาเอาย่างต่อแตะ ต่อแตะ ได้โตแม่อีกต่างหาก ลูกแอพาลูกแอออกไป อยู่ข้างนอกอีกแล้ว
แล้วจ้ะ ก็คือช่องสถานีของน้องอุ้ยน้ำ ฮักเด้ออีสานชาแนลเพิ่นว่า
อัน บ่บ่แม่นว่าอั่นบ่เปลี่ยนดอกพี่น้องคันมันมีหมู่กับทักเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเด้อจ้ะว่ามันมีตัวเดียวตัวแรกของอำเภอภูเวียงล่ะลูกเจ้ากล้วยเนี่ยคันมันหม่องใดมีอีกทักเข้ามาหาในเด้อจ้ะ
น้องอุ้ย
ตั้งแต่ไปเลาะบ้านอุ้ยกับหัวแต่ได้ยินนะจ้ะ
น้องอุ้ยแล้วว่าลูกเจ้ากล้วยเนี่ยหัวก็เห็นในภูเวียงสันวานนะ ถ้าหากว่าในภูเวียงนี่มีอีกก็บอกกันเด้อเจ้าพี่น้องเด้อสันว่า งามบ่อุ้ย
โอ้ยงามแล้วเนาะ
เนาะ
มันออกได้จังไดมันงึดแถวบัดที่นี่
ไอ้อ้วนมาออกจากงวง
ผมพอเห็นนะออก ตอนตอนประมาณเที่ยงนี่แหละครับ
อืม
ประมาณเที่ยง
แต่ มันยิ่งอีพอแล้วว่า พอจังหลังจากออกแล้วสันว่า ประมาณบ่เกินสิบนาทีแล้วก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นเรียน ลุกขึ้นกินนมเองสันว่าน่ะ
อีเตี้ย
อืม โอ้ยแต่แค่เราได้คิด
ว่าให้ครับ
ตาแต้มแจ่มจำคักอีหลีเด้จ้ะถุงเท่าก็เด่นชัดขนาดพุ่นนะ
สามพันบาท
ไอ้อ้วนในวัดพัน
กล้วยหน่อยตัวนี้ซื้อซื้อน้ำไรไก่หมดสามพัน
โอ้เจ้าทับสามพันเสีย
ครับ ถ้าทับสามพัน
ค่าทับสามพัน
ควรกระจับดี
แม่นแม่นอันที่ทับคำคำนั่นบ่เหือ จำได้แม่นบ่
อีนี่ว่าทับยังยังคำผมทับยังคำหมดทุกตัวหลักกล้วยนี่ ว่าน โอ้ยไปหาอย่างเขาก็มา ทับยังคำหมดทุกตัวนั่นแหละ
อืม ก็เป็นตัวหูเนาะดอกเนี้ยเขาอย่างป้าตาแม่อุ้ยหัวก็เห็นหัวก็เบิ่งมองกัน
โอ้โหอยู่
ปานใส่แว่นตากันยังวะเนาะ
ป้าด อีหลาหรือบักหลา
ตัวเมียครับ
ตัวแม่ป้าดพี่โถพี่น้องเอ้ยไอ้อ้วนเราได้ลูกควายตัวเมียจ้ะเป็นลูกของเจ้ากล้วยหนองบัว กับ แม่เตี้ยดำ
เมียเตี้ย
แม่เตี้ยดำแล้วแล้วแล้วก็สูง
ร้อยสามสิบหก
อืมบัดที่นี่ออกมาใหม่ได้ได้วัดความสูงมัน
บอครับ
เดี๋ยว
ประมาณแปดสิบเซนนี่แหละ
ประมาณแปดสิบ ขาสูงดียาวดี
เตี้ย เตี้ย เตี้ย
อย่าเด้ออุ้ยเด้ออย่าเด้อ
แล้วแพงแล้วแพงลูก
แพงลูก
ให้ให้ให้ซื้อยังเนี่ย
สมใจครับ
สมใจป้าดที่ตัวฟังซื้อไว้กัน
ได้ ได้สมใจเนาะ
ฟังซื้อไว้เดี๋ยวก็หูจักแล้วไว้ว่าน้ำมันคัก
มีตั้งแต่ มีตั้งแต่เมียผมนี่แหละว่า
มา
ว่าตัวแม่
อืม
ผมมันว่ามันเลยมาโดนแล้วแม่มึงมันบ่ได้ดอกตัวแม่ผมว่า
จ้ะ
เขาก็ว่าตัวแม่คอยเพราะว่านายมันเป็นตัวแม่
อืม
ไอ้ตัวแม่อีหลีก็ได้ใส่ชื่อว่าสมใจ
มัน มันเลยหลายมือที่เขาขาดไปบ่
สิบเอ็ดเดือนเต็มหมดแล้วครับเนี่ย
อืม
สิบเอ็ดเดือนกับสี่มือห้ามือ
อืม
เก็บมันพอสิบสองเดือนนี้เนี่ย
มัน
อืม
มันก็เป็นอีก
นี่ ดูดิ
มันก็เป็นแบบที่ว่าเฮาทับพ่อพันธุ์ที่เขา ไอพัฒนาไปแล้วการนั่นคลอดเลยเวลามันกับ คือว่าล่ะจ้ะ
มันทับเทียมแหละมันเป็นมันเป็นกล้วยทับเทียมนะ
เออ
มันเป็นกล้วยทับเทียม
มันเป็นควายทับเทียมมันเพราะว่าควายมันไก่ไก่พันธุ์หลาย
ประสบผลสำเร็จ
แมน
มันก็เลยอายุคันมันก็เลยขาดเคลื่อน
ลานั่งลงไหม นั่งลงดีๆ
โดยปกติแล้วท้องควายจะคลอด เอ่อถ้าเป็นตัวเมียถ้ามันออกตัวเมียนะ มันจะท้องหน่อยกว่า ลูกที่มันเป็นตัวผู้ จ้ะ
สิบเดือนกับ สิบเดือนกับยี่สิบมื้อสิบเดือนกับสิบเจ็ดมื้ออยู่วังนี่แหละ
อืม
ก็บ่เห็นออกจากเกีย
โหไหม
ก็บ่เห็นออกจากเกียก็
เป็นตะหักเนาะ
มิแต่ไรไปเลี้ยง
หูแล้วคืออันไม่ได้สิดีแท้
เต้าแดดฮ้อนหวาน
เจ้าเนี่ย
ยางมัตนาพุ่นน่ะ
อืม
ยางมัตไห้พุ่นน่ะ
เห็นว่าอีพอว่ามันไปออกอยู่ทงนาว่ะเจีย
เพราะมันออกอยู่นา
อืม
ก็ได้แม่มันอยู่ตรงมองนี้นั่นแม่มัน
ลูกมัน
หน้าหงหน้าลุกก็แม่มันหัวแบบหัวท้องแน่อยู่
ปาดขา
งามเลยเนาะ
โอ้ปานคุ้ยปูอะ
สีดอกเรา
คุณ
สีเรา
สีดอกกับเรางามเด้
ควรจับดีดี
อืมกวนงามผดกวนอาไทย
ควรหัดไทยจับเสมอกันทั้งหน้าทั้งหลังซ้ำได้เดี๋ยวนี้
สมใจเฮ้ยใส่ซื้อว่าสมใจ
เออ
สมใจตัวตั้งใจคักแน่
อืม
ออกมาก็เลยได้เป็นสมใจ
สมใจ
จ้ะ
สมใจน้องน้องอีปีใหม่
อืม
อืม
น้องปีใหม่ก็บ่ได้ไปเบิ่งดวนแล้ว
น้องปีใหม่เป็นสิกระตือหัวกระเท้า ฝ่ายสิกระตือให้น้อง ใดๆหัน
เออ เรากินนมดีบ่
ดีครับน้ำน้ำที่ดีเจ้าแม่น
อืม
แล้วออกเมื่อวานนี่เนาะได้คืนหนึ่งแล้ว โอ้คืนหนึ่ง
ใหญ่มันใหญ่มันออกเดือนกุมภา
อันลูกของนางเตี้ยนี่ตัว
ใหญ่มันเกิดเดือนกุม
ปีกายนะ
แม่น
อืม
น้องมันก็เกิดเดือนมีนาเนี่ยได้เดือนเดียวทับอ่ะ
อืม
อ๋อลูกได้เดือนเดียวเตี้ย
ครับ เที่ย
เตี้ยพอวัดได้น่ะลูกเตี้ยกันบ่ได้บ่
อืม
ฮะเตี้ยได้อยู่แต่ห่วงลูก
ความห่วง
มันมันบ่ห่วงปานนี้นั่นโจ้หรอกโจ้ค่อยห่วงหลาย
โจในห่วงคักอืม
บนนะ
ว่าหันไปหาหยามาให้ควายบ่เตี้ย
ครับไปหายามาคือว่าที่เฮ็ดงานกำลังกลางงาน
ไม่ได้อยากว่าจะใส่
อืม
ร่องทาง
อันนี้ก็สิไปหาเนาะมันจะใส่
ไปตามถนน มองละกำสองกำมองละ
โอ้ย ไปเฝ้าคุณสาค่ะก็เลยง่วงนอนแน่นิดหน่อยอยู่พี่น้อง
แล้วมาบ้านเลยจี
มาแล้วออกโรงพยาบาลแล้วค่ะ
เราไปอันรักษาความสงบให้หยังก่อ
โอ้ย
เอาคือว่าพึ่งต่อย
เออรับพึ่งต่อยหั่น
เพิ่งต่อย
หรือต่อต่อย
ต่อยต่อยตอนไหน
ต่อ ต่อต่อยพึ่งต่อย
ตัวเราจะได้หนาหักขึ้นเนาะ
บ่บ่บ่มีหม่องบวมค่ะแต่ว่าหันใจบ่ออกซื่อๆแม่นแพ้พิษบ่มีหม่องบวม
อ๋อแพ้ แพ้แพ้พิษมัน
ได้พิษได้น้ำมันบ่
บ่
<laughs> ไว้น้ำเถอะ
ท่านได้ได้หยังจักอย่างได้แต่ความเจ็บปวดกับเจ้าของสิตาย
ทางมันอยู่ใส่
จักบ่ฮู้นำเพิ่นเลย
ไปกับไผ
กับหมวดปูนี่ล่ะ
อืม
พี่น้องจ้าพี่น้องว่าควายอ้วนงามบ่
ฝุ่นพวัดเขากันนั่งก็จ้าบุ้งฝุ่นเด้
ข่อยเห็นข่อยก็ว่างามอยู่เด้
งามงามอู้ยหางพี่แหลมเอ้ย
คือแม่นคือแม่นหมู่ข่อยย่องเขียนบุ
บอกเลยว่าคันใหญ่เต็มสาวมาหาง ควายตัวเนี่ย
อืม
บ่ธรรมดา
จ้ะ
กกหางใหญ่
ก็สิประมาณร้อยสี่สิบนี่ละ
ดกพร้อมเด้เนี่ย
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบสามไปนี่ประมาณนี้ล่ะ
ควายหางนี่ดกแท้จ้านี่
อันเราพูดว่า
ป๊า ด
สูงดีนี่
อ่ะนอนแล้วค่ะนอนแล
พูดถึงว่าเลี้ยงสูงดีนี่มัน้
วซึบ
แหมต่ำ
ชึบ นาน
แล้วผมก็วานให้ลูกดีผมเลยเลี้ยง
เห็นว่าเรา ลูกเราแข็งแรงดีอยู่เนาะ
อย่างยังดีครับปกติ
เพราะว่าหลังจากเกิดมาแล้วออกจากท้องแม่เราบ่เกินสิบนาทีลูกย่างเองได้ลูกกินนมเองได้
อืม
ก็ถือว่าแข็งแรงเติบอยู่
เมื่อวานเนี่ยมันเมื่อวานเนี่ยผมไป ทั้งคนเป็นงานอยู่บ้านข้างเฮียนน่ะนะได้ซอยงานเพิ่นแล้วบัดนี้ก็
อืม
พอเราไปเลี้ยง
อืม
แต่ถึงเขามาจ้างไปแก้ควายก็ได้ได้ไปแก้ควาย
อืม แน
อีเจ่ล
เรานอนแบบมีความสุขเนาะ
เท่าแดดเลยแห้งแห้งแห้งมาควายหน่อยก็เป็นที่แหละ
อ่า จักน้อยจักน้อยก็เย็นดอก
ว่าสีลามหอดมืดคุณ อยากจะกินมื้ออื่นมื้ออื่นสิไปตลาดนัด
มื้ออื่นนัดบ้านใดอ่ะ
ฝรั่ง
โอ
วันเสาร์ตัวมื้ออื่น
้
ข่อยมีนัดทุกวันเสาร์ตัว
ลืม
ลืมบ่ได้ไปโดนแล้วพี่น้องอยากให้ไปบ
วันเสาร์บ่ได้วัน
่
บ่ได้
ศีล
อุ้ย
ไปโดนว่าตีเป็นหยังว่าตีเพราะว่าเฮาทีมงานที่สถานีเขาก็เซฟเนาะพี่น้องเนาะว่าหันกับโควิดระบาดเนาะสามสี่เดือน
จ้า
<laughs> ก็บ่ได้ไปแจ๊กแค่ตลาดนัดนะจ้าบัดนี้ก็ จะได้ทยอยทยอยไปเดี๋ยวอยู่ดอกจ้าบัดนี้ เนาะไปโอ้ยไปเบิ่งความน่าฮักของเรา คนเดียวคนนอนน่ะ <laughs> ขาใกล้น่ะผากตรงนี้
คุณความน่าฮักของเราด้วย
น้ำเปียกนะ
นอนเขียนนอนเขียน
เปียกในน้ำ
ขาเรายาวขาเรายาวเราบ่มีหม่องไว้
ขาหลังหน่อยเงา
ขาหน้าขาหลังก็ยาวเหมือนบ่มีหม่องไว้ พูดนะกายแม่นหน้าผากแล้วว่ากูใส่ความคิดขนาด
ที่ ห้าโมงเย็น
ใจ
ใจ
น้องสมใจ มาเป็นลูกแม่สมฤดี
ใครละสวมรุ่นดีอะ
อืม
อุ้ยทีเนี่ยเสีย
อืม
พี่น้องเอ้ยจ้าไม่ได้พ่อกันด่วนแล้ว นี่พี่น้องถามว่า โอ้อยากพ่อไอ้อ้วนน้องอุ้ยเด้สันว่าน่ะมันนี่เขากับสามคนกับมันนี่แหละจ้ามาพ่อกันมื้อเนี่ย มือสันวัดดีจ้ามือสลองไว้อ้วน
ไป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 หมากับพ่อหมา
ไว้เจ้ากล้วยไว้วันนั้นดีใจไรเขาฟ้าวหัวบอกให้มาเบิ่ง เขากับบ่รอค่ะเขากับฝ่าว่าทายพี่น้องเบิ่งด้วยกัน
ยาก เออเออ
ไอ้อ้วนเดี๋ยวนี้เจ้าเหลือควายจากตัว
คิดเก็ตตัวนี่
โอ
ขายออกสองตัวนึง้
โอ้ ใครออกสองตัวใครตัวใดไอ้อ้วน
ครับ ขาย ขายอีอัน บัวขาวนั่งลงบักหลานั่งลง
ใครอีบัวขาวกับลูกกันบ่
ไม่ไม่
ขายบัวขาวไปใส่ไอ้อ้วน
ขายไปนี่ละใกล้ๆขายให้ใหญ่ครับ
โอ
อื้ ม
ขายให้ใหญ่
กับลูกสองตัวเนาะ
ครับลูก สองตัว นั่งลงบักหลานั่งลง
แม่ลูกเป็นสองตัวพอดี
นั่งลง
อีบัวขาวนี่มันเป็นควายดอนลูกดำเนาะ
แมนครับ
อืม
ซื้อจากพ่อหำซื้อมาได้น้ำพ่อหำ
อืม
นี่เดี๋ยวมาเลี้ยงกันแล้วมัน มีเหตุจำเป็นเลยขาย
อืม <laughs> เหมือนกันแต่นอนเห็น
นั่ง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 
โซโลอยู่
นอนเศร้าแหบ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 
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงก่อน โอ้ ตะกี้โอ้เป็นทุกข์หลายบ่มีหยากิน
คันนั่นนอนยุงสี่สะดือกะแหงไว้คันพาแม่ลงน้ำลูกไปนอนน้ำน้ำสะดือจากที่ว่าสิแหงไว้กะเน่า
อืม
มีหนอนไปใส่บัดที่นี่เอายาอีหยังก่อใส่ไอ้อ้วน
นี่กะสัน
เนกะซัน
เนกาสัน
เนกาซันเด้อพี่น้องเอามาโรยสะดือควายน้อยได้
นี่เราเอาใส่เป็นประจำ
ไปหน่อย
คันเฉียว คันเฉียว
นี่แม่หูแล้ว ที่ดี มีดีดี
หูแล้วหูแล้วก็เป็น
ไม่ได้ดักไว้
อืม
ไม่ใช่ว่าดักมันรู้ดักมันมีเฮียบ่
มี
มีอยู่
เออปกติ
เป็นยังขั้นดังขั้นดังค่อยหน่อยมีเฮียเป็นยัง
ไม่ได้ดังมีเฮียกับ
ปกติร่างกายสมบืูรณ์
อ ม
ภาพดี
อืม
อ่ะนอนนอนนอน
มันฮ้อน
นอนค่ะนอน
แม่ก็อิ่มหยาดิแม่อิ่มหยากินหยาไปหลาย
อ่ะนอนค่ะนอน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 กับแม่อุ้ยได้แล้วนะคะ
ตามใส่ดีดีเนาะ
อืมโอ้ยรับรับรับเอเอ เอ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 
โยโยโย
อืมได้นอนมุนตักแม่อุ้ยสำบายเลยอุ้ยหลับแบบ อุ้ยดูตาเธอสิเนี่ย เอาเอาหลับตาสิคะหลับตาสิคะ หลับตาค่ะหลับตา
โยโย
โอ้ยหลับแบบอุ้ยสบายใจเลย โอ้ย อ่ะหลับตาไหมหลับตาไหมหลับตาเสียเถิด อืม เอามากอมควายหน่อยนอนยามมือแรงพี่น้อง โอ้ยนอนนอนนอนหลับตาหลับตา
เออเจ้า
อืม สงสัยสงสัย อะไรเนาะใหญ่ๆติอ่ะนอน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  อืม นอนแล้วค่ะนอนแล้ว อู้เหยียดขาออกลูกละอ่ะเหยียดขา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  ฟืบเออ คือสิสำบายเนาะพี่แรม
สบายแล้ว
อืมมึงคนร้อนนอนแบบเหยียดลอยซอยไปเลยคุณ
นอนแบบสบายใจแบบเต็มที่เลยแบบ
แต่ว่าขาแม่เป็นตะคริวเลยนี่ มันปากมันดูแมบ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 
มีฟันหรือยังลูกยังไม่มีเลยค่ะตอนนี้
ยัง อืมไงอีกอาทิตย์หนึ่งสอดมด
เอ้ ย ไหนดูปากสิคะ
นี่อีกอาทิตย์หนึ่งสอดมด
เฮ้ ยฟันหลอเลย
เนี่ยเป็นคมเหรอเด้นี่พี่แรมเนี่ยคมแล้วเนี่ย
อื ม ฟันน้ำนมมันหลอเลยเนี่ยเย้ยน่า
อ่า
พากันเฮ็ดหยัง
รักจังเลย
<laughs>
โอ้ยเนาะไว้หน่อยก็ให้เฮ็ดดีดี
มื้อนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารัก
นี่นี่ล่ะอีลูกลูกอีดอนก็บ่ได้ดิ
มาหยอกลูกควายลูกควายน้อยๆอ่ะยิ้มใหม่ค่ะยิ้ม
เอ
ยิ้มลูกยิ้ม
อ เทีย
ยิ้มโชว์ฟันสวยยิ
อืม้
ม
เทีย
พี่น้องเคยเห็นเขียวควายน้อยๆบ่
ค่ะหนังเขาสิหุ่มไว้เด้
ที่ยาไปบ่ได้เขาบ่เอาดอก
อีกจากอาทิตย์หนึ่ง
เออ
ฟันพวกเนี่ยเขาก็สิโป่งขึ้นมาใหม่เมื่อ
อืม
นั่นลงมันดีดีดิพวกนี้
แห่นหญ้าน้ำแม่บัดทีนี้
อืม
เอา
โอ้ยมาขี่เสาแต่ลูก
โอ
ทับปฏิไงทับเดียวบ่เคยทับซ้ำเดียว
้ ขาเป็นตะคริวแล้ว
อืม
ขาอีแม่อุ้ยเป็นตะคริวแล้ว
แม่เราทับเที่ยเดียวมันไว้วัน
แม่นทับเดียว
ขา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 อีแม่เป็นตะคริว
ทับเที่ยเดียวอันนี้เจ้าผสมแบบปล่อยหรือว่าปล่อยหนึ่ง
อืม
ผสมแบบธรรมดาเนี่ยนะแบบประกันติดท้องนี่ล่ะ
อ๋อแบบประกัน
อืม
อืม อันนี้คุณหมออย่างคุณมาผสมให้
คุณหมอเอก
หมอเอกอืม
น้องน่ารักมาก
คุณหมอเอกเป็นผู้ผสมคุณหมอวิวัฒน์เป็นผู้ปัว
น้องน่ารักมากเลย
เอาเงินไปให้เท่าใดก็บ่อยู่วัดแต่เพียโอ้ยหมอกระได
น้องสมใจ
อืม <laughs>
น้องสมใจจ้า
เอื้อนดวนไหลก็ไปจากอายคน เอาไปให้ เสียงเหมียงก็ไว้เงินนะ
แล้วอยู่บ้านใดหมอ
เราอยู่บ้านโนนตุน
นี่คือว่าหนุนตุนนี่แหละน้ำคุณอุ้ยนี่แหละ
อืม
ว่าสิไปฝากแม่เขาอยู่
แม่เขาอุ้ย
ถ้า แม่เขาถ้าฝากบ่มีผู้อยู่เฮียน
ไปอุ้ยแม่เขาอุ้ยคือไป
แล้วก็
อุ้ยอุ้ยก็เป็นมนุษย์ร่องหนเด้พี่น้อง
อืม
เงินก็ว่า ว่าที่ออกไปนะก็เลยเห็นพี่เมียงไปซื้อของไปมา
เอา
อืม
พอดีเลยว่าพี่เมียงน้องฝากกันนี่แน่สิเนี่ย
เอาบัตรมาถ่ายมันแกะ
วันนี้พามาหยอก
เออ เออ
น้องสมใจให้หายคิดถึง
จ้ะ เป็นหยัง
สมาชิกใหม่ของไอ้อ้วนควายดอนเป็นลูกของเจ้ากล้วยหนองบัวลำพูค่ะน่ารักมาก เป็นตาสังหลา
อ้าว
ย นอนก็รับปุยปุยเลย
นี่จะพูดอยากได้อีก
ส่วนแม่เราก็สินอนน้ำแล้วป้ามันคือจัง
ป้าด
มันคือจังสามารถกล่อมทั้งแม่ทั้งลูกนอนได้เลย กล่อมลูกแล้วแม่นอนน้ำเลยผุนแล้
อิ่มแล้ว
ว
เอาไปกินน้ำไม่อิ่ม
นอนค่ะนอนตับปุ๋ยปุ๋ย
กับคนน่ะบ่ให้แต่ว่ากับควายคือกันนี่ให้ที่สุดเลยนี่
อื ม
ตาดงูนี่บ่
ลูกควาย
อ
มีแล้วทอ
น้อย
ื
ออกไหมจ้า
ม
มันจะได้ตัดเขาไว้เพียง
อันนี้เป็นลูกควายของอ้วนควายดอน แม่ก็ เป็นนางเตี้ยนางเตี้ยดำจ้ะ
ตัวที่สาม
โลกสวยแต่กับควายหน่อยก็พวกมาโลกสวยกับข่อยแน่ว่าสันโอ้ยอันนั้นก็น่ารักคือกัน
ทหารคอยต้นน่ะ
เออ
ทหาร
ทหารองครักษ์
ว่าแม่นตะกอมตะแม่ลูกนอนได้เนาะโอ้ยแม่ก็นอนน้ำพุ่นนะ
อืม
กินอิ่ม
ตาหักตัวเพิ่น
ลองเพชรคลิป
จ้า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวคุณมานั่งตรงนี้
นั่งใกล้ไอ้วัน
นี่จะผู้อยากได้ควาย
มัดเข้าหัว
บ่มีหมัดว่าท่านมีหมัดครับ
ทำไงดี ทำอะไรดี เขานอนน้ำกันนะ อุ้ยอุ้ย
ของเจ้าเฮ็ดว่าได้ถึงพี่นาง
เฮ็ดได้
จริง
นอนจุบกัน แม่
มันยังเออมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่แหละแต่มันเกิดมา
จุบก่อนจุบก่อน
ลืมตาดูโลกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
น้องควายน่ารักขี้อ้อน
บ่ายหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ลูกควายขี้อ้อนนะแม่อุ้ยขี้อ้อนเอง แมันบอ
เพราะท่านมีเหาดอกอีกจากที่หามือเหาก็
เขาก็บ่ขึ้นหัวคนดอกเนาะ เนาะ ดูหน้าเขาสิเนี่ยน่ารักจังเลย ส่วนแม่เรานอนทางหลังเลยจ้ะผมเฮ็ดอึงลืงอยู่พุ่นนะ นี่เสาแหบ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 เลยจุบกันจุบกัน
จ้า
ไปนอน
บ่จ้าให้เงินผู้เดียวจ้า
ขาไม่ติดแต่หูมันเลย
ว่าแห้งปานนั้น
เอา เอา
เออ ไปกินนมกินหญ้าจังน้อยค่อยขอข้อ โอ้ของเจ้ามันงามเนาะ โอ้ยตัวน้อยๆก็เป็นตัวใหญ่เนาะ เบิ่งเอาคักๆ ทายเอาคักๆโอ้คักแน่หลาย ที่มากล้องแต่เนาะอีโซเขียวใหญ่ ตื่นกับว่าตื่น ว่าเจ้าเล่นอยู่เบิดมือแล้วมันมากลิ่นเนาะมันก็เล่นอยู่เบิดมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ้าพี่น้องน้องอุ้ยมื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ละน้องไปก่อนกับลูกควายน่ารักน่ารักโอ้ยน่ารักไอ้หลีที่พี่น้องเบิ่งนะโอ้โอ้อยากให้เห็นพุ่นน่ะ นอนบนหนีข่างแจกเทีย
เออลืมบอก
กับน้องสมใจเนี่ย
ไอ้จันนี่
พบพ่อกันได้คลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับฮักเด้ออีสาน ชาแนลเด้อจ้า
ก
ก็สิมีคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ต้องโทรศัพท์หาแล้วกันผมก็ติไปยามแล้วอยู่ดอก